สวัสดีครับ YouTube พบกับผมคาร์ลอสกับ DayZ Standalone Early Access Alpha นะครับ กลับมาในจุดที่แล้วนะฮะ หลังจากที่ได้ log off ไปนะครับ ก็ <coughs> พอลงไปโพสต์คลิปนะครับ พร้อมกับคอมเมนต์เรื่อง Q on Site นะฮะ เรื่อง เค โอ เอส นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็จะมีดราม่าเล็กๆนะฮะ เกิดขึ้นประจำนะครับ ระหว่างกลุ่มคนที่สนใจการเล่น roleplay นะครับ กับกลุ่มคนที่ชอบการเล่นนะฮะ แบบ Kill on Sight นะครับ <coughs> เรียกว่าเล่นกันแบบเจอหน้าแล้วยิงกันนะครับ ผมอยากจะพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ ว่าการเล่นแบบ Kill on Sight นะฮะ หลายๆคนจะบอกนะครับว่า อ้าว ตามสบายชอบยังไงก็เล่นแบบนั้นนะฮะ ไม่ผิดนะครับ ใครอยากเล่นอะไรก็เล่นไปไม่ผิดนะครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่า ไอ้ผิดนะครับ มันคงไม่ได้เป็นความผิดแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวเกมเขามีการออกแบบมาให้เล่นได้หลายแบบอยู่แล้วนะครับ แต่ผมขอเรียนแบบนี้ว่ามัน มันเป็นเรื่องของมารยาทแล้วก็การเล่นนะครับ ผม ผมแนะนำอย่างนี้ ลองมานึกถึงการทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ ใครเคยทานอาหารญี่ปุ่น จะทราบว่าเวลาเราทานวาซาบินะครับ เวลาเราทานอาหารญี่ปุ่นที่เป็นพวกปลาดิบนะฮะ ซูชิอะไรพวกนี้นะครับ ปกติคนไทยจะนิยมเอาวาซาบิลงไปละลายนะฮะ ลงไปละลายในโชยุนะครับ ในน้ำซอสนะฮะ ผม ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน ในมารยาทของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาจะไม่เอาวาซาบิไปละลายนะฮะ ใน ในซอส เพราะว่าซอสนี่จะถือว่าเขาปรุงมาอย่างดีนะครับนะซอสบางที่นะครับ มีราคาแพงกว่าปลาดิบอีกนะฮะ ใน ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ การไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วไปเอาวาซาบินะฮะ ไปละลายละลายละลายในโชยุแบบที่เรานิยมกันนะฮะ อันนั้นถือว่าเป็น เป็นมารยาทที่ผิดนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เขาไม่ทำกันนะครับ เพราะนั้นมันจะกลับเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะฮะว่า ฉันจะกินแบบเนี้ยทำไมอ่ะฉันอร่อยอ่ะฉันชอบอ่ะ นะฮะ ไม่มีใครห้ามครับไม่มีใครห้ามเอาวาซาบิไปละลายในโชยุแต่ว่ามัน มันไม่ถูกนะครับก็เหมือนกับ การรับประทานนะฮะอาหารที่เรียกว่าเป็น เป็นเอ่อ formal dish นะฮะอาหารฝรั่งนะครับ ใครเคยทานอาหารแบบนี้จะทราบว่าโอ้โหเขามีจานเป็นเป็น มีจานอยู่ใบหนึ่งวางตรงกลางแต่จะมีช้อนเป็นสิบสิบคู่เลย นะฮะช้อนจะเยอะมากนะครับ เขาก็จะมีวิธีทานของเขานะฮะ ลองไปศึกษาดูนะครับผมไม่เฉลยแล้วกันวิธีทาน อาหารแบบนั้นนะครับว่า เขาใช้ช้อนยังไงนะฮะเขามีวิธีใช้อยู่นะครับไม่ใช่มาถึงปุ๊บอยากหยิบช้อนอะไรก็หยิบนะครับก็จะมีเทคนิคอยู่ เหมือนกันนะครับอันนั้นก็ถือว่าการกินไม่ถูกต้องก็เป็นการเสียมารยาทนะครับ แค่ง่ายๆครับยกตัวอย่างในการตักซุป บ้านเราก็จ้วงกินจ้วงกินเลยนะฮะไม่มีปัญหานะครับ ของเหลวอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าการกินซุปที่ถูกต้องนะครับ การกินซุปที่ถูกต้องนะฮะ อู้ การกินซุปที่ถูกต้องจะต้อง รับประทานโดยที่ตักช้อนซุปจากข้าง ตักออกจากตัวนะครับ วิธีตักนะฮะก็จะตักซุปลงไปตักออกจากตัวแล้วก็เวลาซดเนี่ยเราจะซดจาก ขอบช้อนด้านในนะครับ จะเป็นวิธีการ ตักซุปที่ถูกต้องนะฮะอันนั้นคือวิธีการกินซุปเพราะนั้นถ้ามาพูดถึงการเล่นแบบ โรลเพลย์นะครับ มันก็จะเป็นการเล่นที่ เป็นการเล่นที่ไม่มีผิดนะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะเสียมารยาทนะครับคงต้องพูดในลักษณะนี้มากกว่านะครับ หลังจาก ทะเลาะกับซอมบี้เสร็จแล้วนะฮะ ตะกี้ไม่มีอะไรครับผมอยากจะทดลองดูว่า ใช้เคียวเนี่ยจะฆ่าซอมบี้ได้ นะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับซึ่ง ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ไม่ไม่ work สักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้น เราควรจะ หลีกเลี่ยงนะฮะ เอ๊ะทำไมผมกด V ข้ามไม่ได้ กลับมา DayZ Standalone กันต่อนะครับ เพราะนั้น ใครอยากจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็ อย่างที่รู้นะครับ โอ้ยโย ขออนุญาตจัดการกับ คุณเธอก่อนนะครับ จะเวียนหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่า วิธี ที่จะสู้กับซอมบี้นะครับ คือกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดซ้ายหรือขวาค้างไว้ แล้ววนไปรอบๆนะฮะ เราจะสามารถที่จะโจมตีซอมบี้ได้โดยที่ซอมบี้โจมตีเราไม่ได้นะครับ ต้องระวังนิดนึง อ่า อย่าพลาดแบบนี้นะครับ อย่าพลาดไปจังหวะอยู่ด้านหน้านะฮะ อย่าให้ซอมบี้ อยู่ด้านหน้าเราได้นะครับ ต้องหมุนเมาส์เร็วๆนิดนึงนะครับ นะครับ เลือดไม่ไหลนะครับ โอเค หมวกลูนไหมตะกี้พริสตินอยู่ไม่ลูนนะฮะ เสื้อผ้า ไม่ลูนนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ เทคนิคมิลี่นะฮะ เทคนิคในการสู้กับซอมบี้แบบระยะประชิดตัว นะครับ ถึงจะเป็นที่แคบก็ยังพอไหวนะครับ เทคนิคนี้ ก็ ขอซ่อมอีกทีหนึ่ง นะฮะ เอ๊ะผมคงไม่ซ่อมแล้วมั้ง เพราะว่ามันเป็นวอนหมดละ นะครับ เอ๊ะ ใครจำได้บ้างว่าถุงมือซ่อมได้ไหม ลองดูซิ ผมจำไม่ได้ละ อ่า ได้นะครับ ถุงมือ ซ่อมได้ แล้วก็ รองเท้าก็ ซ่อมได้นะครับ โอเค ฮะ คลิปที่แล้วนะครับ แนะนำเทคนิคในการ เคลื่อนที่หลบ ซอมบี้นะครับ ในพื้นที่กว้างๆนะฮะ เมื่อสักครู่ก็เป็น เทคนิคที่ผมคิดว่าหลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วล่ะ นะครับ DayZ นี่ ผมคิดว่าทำให้หลายคนนะครับ สนใจในการ cast เกมมากขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะ การ cast ในลักษณะของ การเล่นแบบ roleplay นะครับ มี story นะฮะ หรือมีเนื้อเรื่อง นะครับ ทำให้ น่าเบื่อน้อยลง นะครับ เอ๊ะ ประตูนี้มันออกไม่ได้เนาะ ตัวผมยังเปียกโชกอยู่นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ บ้านพวกนี้ เหมือนเดิม ผมยังไม่ค่อยเจออะไรอยู่เหมือนเดิมเลย ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ คงไปหลังอื่นดีกว่านะครับ หลังนี้น่าจะมี นะ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการคือขวานนะครับ แล้วก็ กระเป๋าเก็บของรวมถึง อาวุธนะฮะ ที่พอจะใช้ป้องกันตัวเองได้นะครับ โอ้ รองเท้าผมมีบูทละ อาหารกระป๋อง เหมือนเดิมนะครับ badly damaged นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่า มัน กินไม่ได้นะครับ ก็คือกระป๋องบูบี้บุบบิบ นะฮะ เพราะฉะนั้นกินได้ครับ ใน patch ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ จริงๆ patch ตัวนี้เนี่ยเข้ามาที่ Experimental Server นานแล้วนะครับ ใครที่ เล่น DayZ มานานจะทราบว่าตัว DayZ เองจะแบ่งเซิร์ฟเวอร์เป็น สอง ชุดนะครับ ชุดที่ หนึ่ง ก็คือเป็น เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น stable นะฮะ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ คนทั่วไปนะฮะเล่นกัน กับเซิร์ฟเวอร์ที่ สอง ที่เขาเรียกว่าเป็น experimental server เนี่ยนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น experimental เนี่ยจะเป็นตัวที่เขา ทดสอบนะครับ ทดสอบ patch ต่างๆนะครับ ของนะฮะหรือว่าเทคนิคต่างๆหรือว่า ระบบต่างๆที่เป็นของใหม่ๆเนี่ย จะลงมาที่ experimental server ก่อนนะครับ ก็ หลายคนชอบลองของใหม่นะครับ ก็จะได้เล่นมาประมาณเดือนหนึ่งละนะฮะช่วงเดือน เมษานะครับ สงกรานต์อาจจะ หลังจากนั้นด้วยนะฮะอาจจะนิดนิดนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นคือผมเองผมเป็นคนที่ไม่นิยมเล่น experimental server เนื่องจากว่า เวลามันเจอปัญหาเนี่ยปัญหาเยอะมากนะครับ นะ เป็นอะไรที่เขาเอ่อ เป็นอะไรที่เขาเอ๊ะ crowbar น่าจะดีกว่าเนาะ เป็นเป็นอะไรที่เขาเอาไว้ทดสอบจริงๆ เพราะฉะนั้น ผู้เล่นจะประสบปัญหา กับการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเล่น Experimental Server นะฮะ อย่างเช่น ก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ ที่จะเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ย ตรง ศูนย์จุดสี่สี่ เองก็จะมีปัญหาเรื่อง rubber banding rubber banding แปลว่าหนังกระติกนะครับ มันคือปัญหาที่เวลาผู้เล่นวิ่งๆไปปั๊บเราก็จะเห็นมีการวาร์ป ผู้เล่นถอยหลังกลับมานะฮะ เกิดปัญหากับผู้เล่นนะฮะ บางครั้งอาจจะเจออาการ วิ่งวิ่งอยู่แล้ววิ่งย้อนหลังไปด้วยนะฮะ พวกนี้เป็นเป็นปัญหาที่เป็น experimental server นะครับ เอ๊ะกางเกงช่องเยอะ กางเกงช่องเยอะ สภาพ damage เดี๋ยวเราไปเอา patch โปะกัน อันนี้คือ กางเกงยีนสีเขียว อ่า น้ำ ผมขอใช้ ประแจดีกว่านะครับ บางคนอาจจะว่าเอ้ยผมบ้าบอคอแตกหรือเปล่าผมนั่งยองๆแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน เห็นไหมฮะถ้าผมนั่งแล้วไม่มีใครเห็นว่าผมอยู่ในบ้านแต่ถ้าผมยืนปุ๊บจะมีคนเห็น นะครับนี่ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ ผมมักจะทำจนเป็นนิสัยนะครับ คือการย่องไปบ้านสาวๆไม่ใช่ <laughs> นะคือ การพยายามที่จะ หาความปลอดภัย นะฮะเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ตัวเองมากขึ้นนะครับ จะมีปัญหาก็แต่ทะเลาะกับซอมบี้นะฮะ อันนี้คืออะไร อ๋อ มาแล้ว ได้ยินเสียงมาแล้ว ห้องแคบนะครับ อ่า อุ้ยขาหัก โอ้ไม่ตาย โอ้โห ติดนะครับ แย่แล้ว เอ้ย เสียงเวลาทุบกำแพงแล้วเจอเป็นเสียงยิงปืนนี่มัน น่ากลัวซะจริงๆนะครับ เฮ้อ ห้า เชือก โอเค ผมมีเชือก ผมขาดกิ่งไม้ ผมก็จะทำ เบ็ดตกปลาได้มั้งนะฮะ ผมต้องหาจอบหาเสียมอีก นะครับ ขุดไส้เดือน เอ่อ ผมอยากรู้อ่ะ อุ้ย ขออนุญาตนะครับ ผมไม่เคยลองครับ ใครลองแล้วขออภัยด้วย ผมอยากจะรู้ว่าผมพ่นสีหมวกได้ไหม โฮโฮโฮ ผมพ่นสีหมวกเป็นสีเขียวได้ครับ <laughs> โอ้ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่อยากจะลองอะไรไป จะสังเกตผมยังติดนิสัยวิ่งเข้าป่าอยู่นะ ใช้ป่าเป็นที่กำบัง เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่เคยเจออะไรในโรงงานนี้เลย ในโกดังนี้เลย ใครเคยเจอบอกผมด้วยครับ เอ๊ะ โรงงานที่ผมวิ่งมาแล้วใช่ไหม เนอะ ใช่แหละ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะหลงทิศแล้วนะครับ ด้านนี้เป็นถนนนะครับ ผมจำได้ว่ามันมีบ่อน้ำอยู่นะครับ ขอ อนุญาตหาบ่อน้ำนิดนึงว่าผมอยากจะเติมน้ำในกระติก ไอ้พวกนี้มันประตูมันเปิดได้ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ละ ได้เนาะ ได้นะครับ เทคนิคเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นก็คือดูที่หน้าต่างนะครับ ถ้าเรามองจากหน้าต่างเข้าไปได้นั่นคือมีห้องนะฮะ มีห้องให้เราเอ่อ มีห้องให้เราเข้าไปได้นะครับ เอ๊ะ ผมจำได้ว่า มันมีบ้านที่มี บ่อน้ำอยู่ด้านหลังอะ หรือผมจำผิด ไม่นา ไม่มีนะครับ หรือผมจำผิด ช่างมัน นะ หรือหลังนู้น นั่น ผมกะแล้ว ผมกำลังจะบอกว่า ผมดันทะเลอร์ทะล่าวิ่งไม่ย่องอีกแล้วนะ ขออภัยผู้ชมนะครับที่ที่อาจจะต้องทำให้เวียนหัวเพราะว่า มันเป็นเทคนิคเดียวที่จะสู้กับซอมบี้ในภาคนี้ได้นะ ตายไหม ตายเนาะ ผมไม่ได้ซาดิสนะ แต่มัน <laughs> เพื่อความชัวร์ในชีวิตนะครับ โอเค คงต้องย่องนิดนึงนะฮะ เพราะว่า ซอมบี้ในภาคนี้ หูไวตาไวจนน่ากลัวนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะต้อง เอ่อ ไกลพอสมควรนะฮะ เขาถึงจะเห็นเราแต่ว่า ใน DayZ Standalone เนี่ย สงสัยกิน ผักบุ้งเยอะนะ <laughs> สายตาดีเหลือเกิน เฮ้ จริงๆผมชอบนะฮะ หมวกใบเนี้ยผมชอบมากเลย ที่เป็นหมวกแบบบูนี่แฮทเนี่ย แต่ปัญหาคือมัน มันไม่ได้ช่วยในการป้องกันศีรษะสักเท่าไหร่นะครับ ลูกกระสุนปืนลูกซอง ติดไปก่อนแล้วกัน อ้อ มี speed loader ด้วยนะ หรือหลังนู้น ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ให้ตายเถอะ แต่ผมจำได้ว่ามี มีบ่อน้ำอยู่แน่นอนนะฮะ ที่บ้านสักหลังหนึ่ง นั่น ผมว่าแล้วผมจำไม่ผิด ในบ้านนี้ มีของดีด้วยแฮะ โอ้ย เอ้ย สถานภาพย่ำแย่นะครับ โดนไปหลายดอกเหลือเกินผม กระสุน ผมน่าจะโดนไปหลาย หลายทีแล้วนะฮะ เพราะรู้สึกว่า ตาเตอจะเริ่มไม่ค่อย ชัดเจนแล้วนะฮะ ภาพจะเริ่ม ภาพพร่านะครับ เมื่อย <laughs> ขอแขนลงนะครับเมื่อย อันนี้เป็น เสื้อทีเชิ้ตนะครับ ผม ฉีกมาทำ แร็กก่อนละกัน อ่านว่าแร็กนะครับ แปลว่าผ้าคีริ้วนะฮะ กระสุนจุดสี่ห้า บลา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  ไม่เอาดีกว่า และผมก็จะดื่มน้ำ รวดเดียวเลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำ นะฮะ เอาไว้ดื่ม แล้วก็ขอดื่มอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไปดื่มในบ้านดีกว่านะฮะ ดื่มข้างนอกท้าทายเหลือเกิน โอเค ผมอยู่ที่เมือง อ่า มันชื่อเมืองอะไรนะ น่าจะเป็น นิชนอยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด เมืองทางใต้ของเบริซิโน ผม ไปเบริซิโนดีกว่านะครับ น่าจะเป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมคงจะไปเมืองเบริซิโนนะฮะ ที่เป็นเมืองใหญ่นิดนึง อาจจะ เสี่ยง ต่อการ ถูกจู่โจมนะครับ แต่ว่า ไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่า ผมยังไม่มีขวานนะครับ ผมยังไม่มีขวานนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีกระเป๋า นะฮะ ใบ ยังไม่มีกระเป๋าที่พอที่จะ ใส่ของนะครับ แล้วก็ เข้าไปล่าสัตว์ยังชีพในป่าได้นะ ยังไม่มีอาวุธที่เหมาะสมด้วยนะครับ อืม ผม อ้อมไปดูหมู่บ้านแถวนู้นดีกว่า ตรงนั้นจะเป็น สวนนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้าน นะครับ ผมยังคงต้องการที่จะรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ ต้องการน้ำนะฮะ จนกว่าจะเป็นสภาพ ร่างกายเป็นเฮลตี้นะครับ เพื่อที่จะ generate เลือดนะฮะ เพราะฉะนั้นคงยังต้องการที่จะ หาอาหารนะครับ แล้วก็ ของใช้ส่วนใหญ่อยู่ เหมือนเห็นอะไรแวบๆไม่ใช่เนาะ